มา สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านโสธรศิลป์ได้นำเอาเกร็ดความรู้ เล็กๆน้อยๆมาฝากกันครับผม เหรียญ อ่าเหรียญอาร์มกับเหรียญรูปไข่ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด รุ่นสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ครับผม อ่าเป็นเหรียญ อ่า เหรียญหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านครับผม อ่าเป็นเหรียญในพิ พิธีใหญ่ค่อนข้างใหญ่เลยครับผมพิธี เอ่อมีการทำ พิธีมหาพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับผม ที่วัดโสธร จังหวัดฉะเชิงเทราครับผม พิธีใหญ่เลยครับผมอ่า แต่ว่าเหรียญรุ่นนี้เล่นกันหากันหลักร้อยหลักพันหนึ่งครับผม ทำไมถึงเล่นกันถูกมากครับผมราคาถูกมาก เมื่อเทียบกับรุ่นต่างๆครับผม อ่า เหตุผลหนึ่งก็คืออาจจะมีการ ทำปลอมขึ้นมาเยอะครับผมทำปลอมขึ้นมาเยอะ อ่าดู วันนี้เลยทำทำคลิปเกี่ยวกับการดูของแท้ครับผม ของแท้เป็นยังไง เดิมๆตลับจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ครับผม สีน้ำเงิน เป็นพิมพ์ใหญ่ครับผมถ้าถ้าเป็นสีน้ำเงินจะเป็นพิมพ์ใหญ่ แล้วถ้าเป็นสีเหลืองจะเป็นพิมพ์เล็กครับผมตลับนะครับผมตลับแบบนี้ อ่า ด้านหน้าจะเขียนว่า หลวงพ่อโสธรครับผม ด้านหลังก็จะเขียนว่าสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ อ่า สีเหลืองก็สีน้ำเงินครับผมเป็นจะเป็นของแท้ เคยเห็นสีแดงออกมาจะจะเป็นตลับที่ปลอมครับผมจะเป็นพระปลอมนะครับผมถ้าเป็นสีแดงนะฮะ อ่ามาดูครับข้างในตลับจะมี จะมีอยู่ด้วยกันสองเหรียญครับผม อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับผม อ่า มันจะมีเนื้อเนื้อหลังคากระเบื้อง ของพระอุโบสถหลังเก่าครับผมคู่มาด้วยครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญรูปไข่ครับผม เหรียญรูปไข่จะออกมา พร้อมกับเหรียญอาร์มครับผมมีสองชนิดอันนี้เป็นเหรียญรูปไข่พิมพ์ใหญ่นะครับผม ดูพิมพ์ใหญ่ดูยังไงครับผมดูตรงตัว อ่า ตรงตรงใต้ฐานครับผมตรงฐานครับผมมันจะตอก โค้ดไว้ครับผมเป็นโค้ดเลเซอร์ตอกไว้ครับผม ถ้าขึ้นต้นด้วยตัว G จะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับผม ถ้าขึ้นต้นด้วยตัว F จะเป็นพิมพ์เล็กครับผมอ่าจำไว้ให้แม่นครับผม ตัว G ด้านหน้าครับข้างหลังจะต่อด้วยตัว S S ก็ย่อมาจาก Silver หรือว่าเนื้อเงินครับผม G S ก็คือ อ่าพิมพ์ใหญ่เนื้อเงินครับผมลงยาพิมพ์ใหญ่เนื้อเงินอ่าอันนี้ลงยาด้วยนะครับผม อ่าอันนี้จะเป็นพิมพ์เล็กครับผม พิมพ์เล็กจะขึ้นต้นอ่า ขึ้นต้นด้วยตัว H ครับผมตัว H ตัว H อ่า จะเป็นพิมพ์เล็กครับผมถ้าตัว G พิมพ์ใหญ่ ถ้าตัว H พิมพ์เล็กครับผม อ่า อันนี้ครับผม ก็จะแบ่งเป็นอ่าตะ ภาษาภาษาอังกฤษต่อท้ายตัว H ก็จะเป็น ถ้าเป็น C ก็จะเป็นอ่า ย่อมาจาก copper ครับผมก็คือเนื้อทองแดง มันจะมีทั้งเนื้อทองแดง แล้วก็เนื้อทองแดงอ่ากระไหลทองด้วยนะครับผม เออ แล้วก็เนื้อทองแดงกระไหลทองลงยาแบบนี้ครับผมแบบในภาพ อืม ใช่ให้แมนครับถ้าพิมพ์ใหญ่จะขึ้นต้นด้วย G ถ้าพิมพ์เล็กจะขึ้นต้นด้วยตัว H ครับผม ส่วนถ้าเป็นเหรียญอาร์มถ้าตัวใหญ่จะเอ่อถ้าพิมพ์ใหญ่จะขึ้นต้นด้วยตัว E ถ้าพิมพ์เล็กจะขึ้นต้นด้วยตัว F ครับผม อันนี้มาดูของปลอมครับผม ของปลอมถ้าไม่มีไม่มีโค้ดใต้โค้ดที่ฐานครับผม ปลอมเลยครับผม ของจริงต้องมีโค้ดครับผม มีโค้ดแล้วก็มีตัวเลขกำกับครับผมตรงตรงฐานครับผม อ่านี้เป็นรูปไข่เหรียญรูปไข่ปลอมครับผม เรียกว่า รุ่นนี้ปลอมกันค่อนข้างเยอะมากครับผม ต้องดู เลือกเอาแบบที่มีโค้ดนะครับผมโค้ดโค้ดตัวเลขตรงฐาน อาจจะเป็นของแท้ ดูเหรียญอาร์มของปลอมครับผมอันนี้ของปลอมนะครับผมเห็นไหมฮะไม่มีไม่มีโค้ดตัวเลขเลยครับผม ไม่มีโค้ดตัวเลข รุ่นนี้มีทองคำด้วยนะครับผมทองคำโค้ดตัวเลขก็จะถ้าพิมพ์ใหญ่ก็ก็จะขึ้นต้นด้วยตัว E แล้วก็ต่อด้วยตัว G ครับผม G คือ gold gold ภาษาอังกฤษคือทองนะครับผม ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ก็ E G เอ่อถ้าเป็นพิมพ์เล็กก็ F G ครับผมเอ่อแล้วก็มีตัวเลขต่อท้าย อ่ามาดู มาดูของจริงแล้วครับผม ของจริงตลับเหลืองนะครับผมตลับเหลืองกับตลับน้ำเงินจะเป็นของแท้ครับผม อ่าข้างหลังจะเป็นเป็นเป็นรูปโบสถ์ครับผมแล้วก็ เขียนว่าพระอุโบสถพระอุโบสถหลังใหม่วัดโสธรวราราม แล้วก็มีตาเอ่อตาวัดครับผม อ่านี้เป็นเป็นตลับของแท้ดั้งเดิมเลยครับผมแบบนี้ ทั้งสีน้ำเงินและสีเหลืองเอ่ออันนี้เป็นพิมพ์เล็กครับผมจำไว้ไหมครับถ้าสีเหลืองจะเป็นพิมพ์เล็กนะครับผม เออ ผมดูด้านในก็อันนี้เป็น เป็นเหรียญรูปไข่พิมพ์เล็กเช่นกันครับผมพิมพ์เล็กจะเป็นสีเหลืองเป็นรูปไข่นะครับผม ข้างในจะบรรจุไว้สองเหรียญครับผมคือเหรียญหลังคากระเบื้องโบสถ์หลังเก่าแล้วก็เหรียญ เนื้อเอ่อเหรียญเนื้อเงินครับผมเนื้อเงินเนื้อทองแดง ทองแดงกระไหลทอง อ่าอันนี้เป็นเหรียญอาร์ม นี่ครับผมดูดูตัว ตัวโค้ดครับตัวเลขอ่าแกะออกมาครับ นะฮะ พลาสติกเดิมๆ อันนี้จะตอบว่า เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี ก็ย่อมาจากอ่าเป็น F ก็คือพิมพ์เล็กครับผมถ้า E พิมพ์ใหญ่เป็นเหรียญอาร์มนะครับผมเหรียญอาร์มถ้า E พิมพ์ใหญ่ถ้า F พิมพ์เล็ก แล้วก็ต่อด้วย C C คือ copper คือทองแดงครับผม เหรียญนี้ก็จะเป็นอ่า พิมพ์เล็กเนื้อทองแดงกระไหลทอง ลงยาครับผม ลงยา นะฮะแยกออกมาเหรียญกระเบื้องหลังคาโบสถ์หลังเก่าก็จะมีมีเหรียญ เหรียญเล็กๆอยู่ด้านหลังด้วยครับผมอ่า ถ้ากระเบื้องหลังคาโบสถ์จำให้แม่นครับผมจะมีสีเขียวๆครับผม จะมีสีอ่าเม็ดเขียวๆ ถ้าไม่มีนี่คือปลอมเลยนะครับผม เนื้อกระเบื้องนะครับ อ่ามาดูเหรียญรูปไข่ของแท้กันครับผมเหรียญรูปไข่อันนี้เป็นพิมพ์เล็กครับผม พิมพ์เล็กก็จะขึ้นต้นตัวตัว H นะครับผมเห็นไหมตัว H ตัว H แล้วต่อด้วยตัว C ก็คือ copper ก็คือทองแดงครับผมเหรียญนี้ก็จะเป็นพิมพ์เล็ก ทองแดงกระไหลทองครับผมลงยาเออ อ่าถ้าขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ก็จะเป็นพิมพ์ G เอ่อตัว G ครับผม อันนี้ตัว H ก็จะเป็นพิมพ์เล็กอ่าฮะอ่าเนื้อกระเบื้องก็จะมีเม็ดเขียวๆครับผมเป็นกระเบื้องหลังเก่าจะมีหลังมีสีเขียวเลยครับผมของแท้ต้องมีสีเขียวนะครับผมแล้วก็มีเหรียญเล็กๆครับผมต่อเข้าไปเออ ประกบกันครับผมประกบกันอยู่ในตลับเดียวกันครับผม ค่อนข้างสวยงามหายากครับผม อ่า อย่าลืมนะครับพี่พี่พี่น้องท่านไหนถ้ามีหลวงพ่อโสธรแปดสิบปีกรมตำรวจหรือว่าหลวงพ่อโสธรทุกรุ่นครับผม อย่าลืมคิดถึงร้านโสธรศิลป์ครับผมเพียงสแกนไลน์เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด สาม หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ ครับอ่าแล้วก็เพิ่มเพื่อนแล้วก็ ถ่ายรูปพระส่งมาครับผมมันจะกระเด้งว่าร้านโสธรศิลป์ถ่ายรูปพระส่งมาเดี๋ยวเราตีราคาให้ครับผมให้ราคาจนกว่าคุณจะพอใจแล้วนั้นแน่ซื้อขายกันครับผมอ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมสวัสดีครับผม